ขึ้นเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว
ก็นี่แหละหนูก็ไม่รู้
นะ ถ้ามันตรวจสอบแล้วมันไม่ถูกต้องมันก็เป็นความผิดไง
ก็หนูไม่เคย
ออกปั๊บมันขึ้นปั๊บเออนี่มันหลายวันแล้ว
ก็หนู ไม่ได้เอะใจดูว่ามันมันแปะหรือยังไงหนูก็ไม่รู้
เออเลขหน้าค่ะ
อ่า
เขาบอกเจ๊ว่าไงฮะ
อ่า
ตัวสามวันก่อนแต่ญาติรู้นะอยู่ข้างนอกเนาะ
มาขึ้นเลขหน้าเออแล้วปรากฏว่าแก้เลขตัดแปะมา
ระวังก่อน
อืม
ค่ะเขามาขึ้นเลขหน้ามัน ห้าสี่เก้า
อ่า
ปรากฏว่า ตัดแปะ อ่า
เราตรวจสอบเลย
อ่ามันมันดูก็ดูง่ายอะเนาะ ก็ตัดแปะ
ดัดแปะมาเลขหน้านะ
เออ ก็ก็คือว่าแก้เลขมาขึ้นรางวัลก็บอกว่าซื้อมาแต่หลังก็ของน้องให้มา
สับสน
คือคือเขาพูดแบบสับสนหรือไง
พูดไม่ตรงเลยให้มาแล้วก็เมื่อกี้ก็เหมือนพูดว่าอะไรแบบเหมือนเหมือนแบบก็ตัวเองก็ชงนแล้วทำไมช่างกล้า
หนูไม่อยาก ไม่
ก็คือความอยากได้ของคนอื่นน่ะแบบเนี้ย
ก็หนูไม่รู้ หนูก็ขอโทษว่าหนูไม่รู้
แล้วคือคือคือเจ๊จะ
เออขอโทษตอนนี้อ่ะ
คือเจ๊จะประสงค์ยังไงฮะ
อืม
ดำเนินคดีอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เพราะเราอาชีพเราเนี้ยเราก็เจอบ่อยอ่ะเราเคยปล่อยมาเยอะมากแล้วก็ เจออีกเนี้ย ต่อไปเขาก็ทำแนบเนียนได้
เป็นเป็นเงินเท่าไหร่ฮะถ้าเกิดขึ้นเนี่ย
สี่พัน
ใบหนึ่งนะ
จ้ะใช่ค่ะ
มันสามตัวหน้าใช่ไหมที่มันถูกนี่คือสามตัวหน้า
ค่ะสามตัวหน้า
เขาบอกเราว่าไง
หนูบอกว่าเออพี่เก็บไว้พี่เอาไปขึ้นให้หนู ขึ้นให้ผมนะ
อ๋อ
แล้วคนที่
เราตรวจตั้งแต่เมื่อไหร่นะที่ว่าถูกออกก็หลายวันแล้วเนี่ย
นั่นแหละหนูก็เก็บไว้เนี่ยหนูเพิ่งจะมาหนูก็ไม่รู้
เนี่ย อืม
ชื่อเล่น
เป็นลูกพี่ลูกน้องเราเลยใช่ไหม
ชื่อ อ้ว
แสดงว่า
ตัดแปะมาหนูก็ไม่รู้
อ่า
พวกหนูไม่ได้เอะใจว่ามันตัดแปะกันมามันตัดมันเล่นอะไรกันหนูก็ไม่รู้
อืม
เมื่อกี้หนูคุยโทรศัพท์ทางพวกพี่ก็บอกว่าก็พวกมันเล่นกันนั่นแหละมันก็เอาไปหลอกอีดำว่ะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้ถ้าถ้าเล่นเราขึ้นเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว
ก็นี่แหละหนูก็ไม่รู้
นะ ถ้ามันตรวจสอบแล้วมันไม่ถูกต้องมันก็เป็นความผิดไง
ก็หนูไม่เคย
ออกปั๊บมันขึ้นปั๊บเออนี่มันหลายวันแล้ว
ก็หนู ไม่ได้เอะใจดูว่ามันมันแปะหรือยังไงหนูก็ไม่รู้
อืม
มันตัดแปะมันมันดึงขึ้นได้ใช่ไหม
เจ้าของร้านเขาน่าจะตรวจสอบนั่นแหละเขาคงจะเห็นน่ะ ที่แรกก็น่าจะไม่ปิดอย่างนี้
ไอ้มาหลังหัวก่อนนั่นแหละวันที่หวยออกนั่นแหละ
เขาบอกว่าไง
ก็บอกว่าพี่ลองตรวจให้ผมหน่อยตรวจมันก็ถูกมันก็ว่าเออคุณ
ก่อนเขาเข้าก่อนนะ
ได้รางวัลอะไรไม่รู้คุณถูกรางวัล
แล้วต้องมีผู้ชายแจ้งผู้ชาย
แล้วให้เรามาขึ้นรางวัลเลยเหรอ
ใช่ใช่คนร้านเนาะ
ใช่หนูก็ไม่เอาไปตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาอ่ะเดี๋ยวเขามาตรงนี้คงจะหนักมากเลยเข้ามา
หนูก็เก็บไว้นานแล้วหนูก็ไม่ได้มาขึ้นมัวแต่ทำงาน
อืมแล้วทำงานอะไร
ผมเก็บนี่ก่อนนะ
เก็บ
ตะเกตมาอยู่ระยองนานหรือยัง
อยู่ได้สามปีแล้ว
สามปี